ไใไซบูมี่แล้วพี่น้องเอ้ยที่ได้กินเนี่ยแบบแนวนี้แมนบ่โอ้ยหายหายหายโซนเขา้อเออมาต้องมาต้อบอกให้เขาาจเาไอยากให้ลุงเมียกินนผุซสากิน่นมให้ลุงเมียกินบ่ไรก็เขาจะนำลุกในเต่าว่าเป็นเการไ โอ้ยยาแล้วเงียเท่าแล้วบ่มีลูกเออกระยาเลยสัสสบายไปดีพี่น้องปบไปทุยด้กทุกคนวันนี้เฮาซิมมาเล่อตู่เนาะเอออีตู่นยังหัไปเปิ่งน้ำกันเนาะไปไป สิมาลอตูดยังเหมือนไปเบิ่งน้ำกันเออไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิกินยังว่าทีมงานเฮาขาอยู่เออโอ้คักแหละคักแล้วมีกินแทบเหมือนไอ้เฮาเนาะที่ตูดจังเหมือนเี่เออมาลอตูด เเนะจคทางเนี่นี่นี่นีนีม่้ช่าคิดเนี่ยน่แหละพี่น้องกองไปทุกทุกคนเออีกินยังงไปตั้งตันมึงเป็นมือโคขันมึงดูอาบอสเมื่อไนงานข่าวก้วพี่น้องกองไปทุกทุกคนบอสข่าว่ะบนนงเง้ตีมาก่อนก็ได้โอ้ยน้อนงสาวที่ได้คนไหน โอ้อันนี้ถือว่าโต๊ที่สองเงทองเนาะน่าเสียได้เนาะอันนี้เนาะต้มงวหน่อยเนาะงวคาทองอันนี้แม่มันแม่มันที่มันลูกลูกซ้ายมี้องกอกไปลูกลูกเลยขาเลยขาทองเอ้ครูจะด้วยมอน สิ่สันเนาะตัวเนาะสิ่สันสิ่สันตว่าอะไรกัตัวมันสิ่นผมเนอะครับอันนี้สิ่นสันสิ่ผมมุมี่ไม่ได้สิ่นสันส้วะบานี่เออัน เห็นไหมโมคูพระยามเที่ยวกับคางงวยกินเป็นโตหมดเลยบัวสองโตเนาะเออเที่ยวกับบัวนี่แหละคนหักแพงกันนะนี่แหละคนหมกแพงกันนะขันโมโม่สิมาหลอดคางงวยกินหลอดสองโตมักแบบใดมักแบบใดจุดมักตีนบอกมักก้อยมักลาบได้เบิดเอาตัวนี้ก้อนตัวนี้นะกินโตพกไปก่อนกินโตน้อยก้อนมาเลยน้อยก้อนกินตัวน้อยเมื่อจะกินตัวใหญ่เนาะฝาหมอกะฝนนี้สุกเซิร์นฝาหมอนี่ย เอาเอาอันหมออัดหมอเอาอันนี้นครศรีดีเฮาเนาะเจ้าของวงดนตรีแอสัญญาเนาะเออนี่เนาะมีงานมีหยังติดต่อเพิ่นได้เนาะดนตรีอกอกโทนเนาะผู้แขนงานดองานแอเฮ็ดได้หมดเพิ่นว่าเออ ลืมหมแล้วเจียบได้คอนบันเกิดงานเลยก็มางานเนี้ยงานบันเกิดงานปาร์ตี้เนาะเออเพิ่นไปได้เพิ่นว่าเออแต่ว่าปาร์ตี้บอกบอกกินแต่เบียเนาะเพิ่นไปได้อยู่เพิ่นกินเบียกินเหล้าบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะออเแต่ผู้สาวน้อยมาเย็นกับชินได้อยู่หลังเถื่อกอ่ะบอกวันนี้น้อยอีหลี่ได้สิบสี่สิบห้าขึ้นแล้ววะเมียน้อยได้ส่ะเมียน้อยกับพอพูดก็ตื่นตัวเรื่องแ่ผมไม่เย็นกับกินได้เลย เออว่าอย่ากูอย่ากูวกันเดียพี่น้องเนาะใช่เมื่อกี้นี่ขึ้นมาแล้วบางคนกะบยิ่งเคมีแฮงมีกำลังใจเราพูดถึงตั๊กเราพี่น้องครับไปชี้ได้แล้วเนาะได้แล้วบบนี้ได้แล้วเอาใส่ยมันงอมันเอะเอ้าวเธอเป็นนั่นลูกพี่น้อยู่นะครับผมเป็นตาเสียดายเราพี่น้อง เป็นทุโศกลเลยพันตายเนะยาะแทงลูกตายแทงลูกเลยเนาะโมแม่เสียชีวิตจริง็นทุโศกแล้วมันเสียชีวิตโมแม่เดี๋ยวนั้นไสแล้วก็รั่มาอีกครับที่เริ่มแล้วเนาะโมแม่โมแม่ปลาทาปลาท่ามันกินดิบเนาะปลาท่าโมแม่กินดิบเป็นไรมือนไงอ่ะซุปซุปมีกูฟักดีๆมันยังเอาไปใส่ดิบใส่เลือดสไลด์ก็มีมันกับกู อะตัวนี้น่าตัวนี้นะ,ะมันติดแล้วโอเคดูเนี่ยกระ,ะันปลาแรแบนี้เอ่ะแ้เีต้ากแบบนี้ะเดี๋วแต่ถนัดเจาะนัดแบบไเสบาย เดินาไปไดเหตุไปเลยเด้อพันใหญเด้อบนว่าพันใหญ่บลีกีอาจจว่าเล่นเข้าพันเจือเนาะอันพี่เนาะใส่ปุ๋ยตับ นี่พี่น้องมาเรมเรืออันนี้งัวในพกเลยพี่น้องจมอืมอมีเจีวอยู่บ่มีนั่นมามามาม้มคืหนังเบลเบยมหอยักทั้งน้ฮะปกติ่งนังนังน้เมีแบบนี้ไลูกเมียเายัง่น้กินได้ป่อลูกเมี่ยงพี่ทันได้กินดอ ก็ไดที่สวอาพ่อมากนได้มึงจะนั่งบ้างก้อกบกูกูนั่งยินอยู่นี่นะธรรมดายกจกตัวนี้พร้อมธรรมดามันนะว่าจะว่านจรทีนั่นเชิดเนเสือกำบว่าน่อย่างดีตัวนี้มึงเน่เอาตัวสิ้นชดชดมันอี่ดียาเทาสดวนนนนุ่มแก้วพี่น้องว่าตายครับคลองเลย อืมมาต่อเอเจ้าบบม่ได้ีนี่แงแห้งอานานนวนไปแล้วปุษบตัวนี้รวนน้นเขาเบิ้งมันจึ้งมันหงทีน้สอ้มีโโทนใช่ไหมโอ้ยมีสองจะตายมีสองเดี๋ยวยูอยู่ทิ่นีไสจเสร็ูจะไเห็นนากูจะไปเห็นวดังไหมงที่ไปเส่ดังมันคือยงเก่าเลยด่งมันเป คือเก่าเนาะตัวใหญ่ได้ไปหรอล้วงมทไระก้เอให้ให้กันดูเนยเออวิ่งเลดังอมดัาเอาไปตัวที่แบบมึงเด้แต่บึงไผมามาพี่เองเบึงคือบุกมูไ่ของเตามุนอย่างนี้ได้พี่้องมะวัวขาวพวกกินแบบใดอืมว่อหนั

อ่านี่ตามคล้องถงนี้ถือคล้องเลยนะเว้ยมุ้งม่วงยาพ้าของมุ้งเบาไหมะักๆคลักแสบพี่น้องแสบตุ่น้อง่มน้องก่อนเด้อเนอนอือยิงเพื่ออะไนนะใเห็นหูมึงโลดตใจเดือย่างไรฮอบันนี่ยงดังเป็นยังไะ เนี่ยสิชวนเมียสิชวนเมียเขามานักรอเจ้าเปน่าเลนะเกือบเอาเอดีมาใไ้นดกรไดไม่รู้นะเขาเลยบอก้างนผมมาซมาแ่บบ่แ่บบอแ่บแ่บแ่บมีเรล่าอันนอีกวัมนาเออคักคั เดี๋ยเดือเจไาบริกรยเดีเด้อไปอืมคนตั้งใจมาแนวนี้ได้ตองจุดประสงค์นะบุคือครับกออมากครับอืออโอ้หมันบุคือได้ไปไทยันเด้พรอยอมแล้วยอมยอมไปล้ยอมโนบแต่งขั้นหาเมันจะบกินแล้วมูยันล้วอะไปทางนกเนาะสามมู

นวดกลิกขามีคาโต้โอ้ตนี้มีคาโตกเหมือนได้มีคาโตมีคาโตบไ่ได้ไปห้อไอนงอยากไดดิในชุดช่องหนึ่งอมีคาโตแล้วใครอบมาชอสซี่นี่บอสจบนีคาโต้กระซาพี่้องบ้งเดียวทำไมอีกหมเบงมันสุกงามมางนะ

เ้าเจ้าไปซื้อตอดนึ่งก็หาพันเลยกินแหงนะลูกไปเงไเงเลยนลเนองแล้วพูดละแสนพี่ต้องเอ้ยเป็นเงินบาทไทยกับส0งร้อยบาทเออไปกินแหงไงกินแหงไปโคตรเนี้ยไปเจ้าไปเดือเต่ามน่เมอเป็นซุกนะบ่าทาไมดูแทบ <im itation> แซ<ต>่บยอดสุดยอดเออนั่นๆนัช่องนึงแ่พงพูดจะพกันงๆ นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมักมวนส่วนแดกเนาะพี่น้องปองไปอยู่คนจุคนคลิปนี่นะจับฉั้นยาวมาปีกนี่นี่นี่สิ้นคันแก่ก็จ้าปมดิจิมได้จุ่มกบราณจุ่มชินชั้นพี่นอกชิ้นชั้นใส่บุมมีแล้วพี่น้องเอ้ยที่ได้กินเนี่ยแบบแนีนี่มันบอกหน่อยหายากหายากหายยาก เอาเอาลุงน <Z an aaS as> ้องกอยก็ได้หมดเลยน้องนี่แม่หมดเลยแนี้นะ่หมลดแ้วนี่ดแล้ววปอดเป็นแปดเลไม่เข้าหรือใูเข้าง่ายว่าอ๋ออีกเลยเมอเนนี้นะอันนี้เขาอืหอพราหม้อสมเาไมันเสบบอเสบบอบบอหันหน้าหันตาเขามาเบิกงิีหมอสมไปกัเฮตดได้เป็นังไกับกิน นี่ตัวนี้น่ะแหนจัได๋จะกินตัวนี้บัดแหนหมดตนี้ักหมดแล้วใหญ่เฮาได้ี่หเพิ่นนอกนุ่งมาบดทุกคนทุกคนเนาะสุเือกันแเห็นได้เนาะอานี่ลนว่าิ้นก็พลเนกีบหั่นน่ะมันได้3โล เอาอะไมาทายเอาคนใช่จะโดยเฉพาะแล้วเนาะอายใหญ่ใจดีเอารโมดไหมขโมดไปต่อดไปเลยนะรโมูได้ลสินค้าเขาดีข้าสินข้าก็งัวตกโศกกคือพามาต้องมาต้องบอกให้เขาเขาจะออกไปอยากให้ลุงเมียกินท่านผู้สาวากินไค่แนียให้ลุงเมียกินบ่ได้ก็เขาจะนำบุไดลุงไปเต่าววาเป็นสิตอาารไว ơi, già lẽ, mía thầu leo bắp bím luôn. Bắp bím dáng đoạt, dáng dài mẹ nõi, mía nhảy nó ăn kiệt luôn. Bắp mía nõi, mía nõi, bắp nhảy mất. Nửa tháng này thì ăn mía nõi đó. Mía nhảy mất, nhảy còn mía toi. Nè, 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 nè. Thịt nấm, cà chua súp, súp súp rồi. Bắp bím, ท่านเพื่อนเอาโยสามพูดก็ที่จบคลิปนี้ก็ฝากกันมูขคู่เว็ซีทุกคูทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเรื่อยๆ้วคลิปหน้าเขาจะมีคลิปดีๆมาให้กันเบงอีกในตอนต่อไปเนาะเอาไปเพียงนี่อนเนาะ